ครับสวัสดีครับมาดูจังหวะทุ่มนะครับนี่ครับพี่เทียนทุ่มมาครับให้ซาลาออยครับซาลาออยทำไงตอกส้นละครับ ตอกส้นมาให้ พี่ออสนะครับพี่ออสอาจารย์ออสครับจ่ายไปให้พี่เทียนจ่ายไปใหม่ครับเปลี่ยนแกนครับอยากให้ดู หลังจากลูกที่ทำฟาวล์แล้วนะครับ ว่า มันจะเป็นการเคาะบอลเข้าทำนะครับนี่ครับนี่รับเริ่มนะครับนี่ดูสังเกตหลังจากนี้แหละครับ นี่ครับพี่จะมีนอนกิ้งแล้วครับนี่โดนทำฟาวล์แล้วครับกิ้งไปกิ้งมาเทพชัยนะครับมาแล้วครับเอาเล่นเร็วแล้วนี้เล่นเร็วครับนี่ครับหนึ่ง หนึ่งครับหนึ่งแล้วเจ้าโชคสองแล้วครับ นี่ครับ สามแล้วครับไอเทพแบบ สี่ให้จาวิทนะครับห้าให้พี่จิมมี่ครับหกให้จาวิทครับเจ็ด แปด เก้าครับนี่ให้จานออสแล้วครับ เก้าแล้วครับ เก้ามาจังหวะ10แล้วครับ11ให้พี่จิมมี่แล้วครับพี่จิมมี่ทำไงจะโยนแล้วไม่โยนครับทำท่าจะโยนครับนี่ครับลอยไปแล้วครับ12แล้วครับ12แล้วครับกระชากครับกระชากครับ13ครับจ่ายหลังเท้าให้เจ้าวัดแล้วครับ จังหวะนี้ก็14แล้วครับยิงเข้าประตูไปแล้วครับผมอย่างสวยงามครับมาดูภาพช้าครับพี่จิมมี่ครับนี่ครับจังหวะจ่ายแล้วครับดูจังหวะจ่ายครับวิ่งนะครับทำท่าเหมือนจะโยนแล้วแทงครับแปมาให้ครับวิ่งสอดมาครับ ปึ๊บ จับบอลพลิกมาครับไม่มีใครเข้าครับเทปแว็บก็กระชากแล้วครับกระชากแล้วครับแตะกระชากไปอีกนึงครับจังหวะมองดูครับ จังหวะมาแล้วปั่นไซครับหลังเท้าครับจ่ายเลียดไปให้จังหวะแตะอย่างบอลนี้มากจังหวะแรกครับได้เปรียบยิงเลยครับลูกนี้ นะครับไม่ทันครับรถถังเมืองกันไม่ทันครับลูกนี้นี่ครับดูภาพช้าครับ ยิงแล้วครับนี่โอ้โหครับเข้าไปครับอย่างสวยงามครับ จบในเซตนี้ก็เสมอกันที่2-2นะครับผม